อะไรดีเบนก็บอกว่าดีค่ะ อะไรที่ไม่ดีเบนก็บอกว่าไม่ดี เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วค่ะแม่ๆต้องเปิดใจลองเองแล้วนะคะ ปีนี้เบนเข้าสู่วัยเลขสี่แล้วค่ะ มีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำจากการทำงาน แล้วเริ่มมีฝ้ากระบางๆนะคะทำให้แอบไม่มั่นใจเวลาทำงานออกกล้อง เพราะผิวหน้าเริ่มมีปัญหาค่ะ แต่เบนก็ไหวตัวทันค่ะ เพราะว่ามีตัวช่วยดีๆนะคะ อย่างนิสิตครีมเกลือชมพูตัวนี้เลยค่ะ ที่มาช่วยกู้ผิวให้กับเบนนะคะ หมดกังวลได้เลยค่ะ
นิสิตครีมเขาเป็นครีมงานวิจัย แบรนด์คนไทยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ และตอนนี้ยอดขายของเขาทะลุไปกว่าหนึ่งล้านสามแสนกระปุกแล้วค่ะ และได้มีการทำงานวิจัยร่วมกับคณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาด้วยค่ะ
สำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เลยค่ะ เบนก็เลยมั่นใจเลือกใช้นิสิตครีมค่ะ สารสกัดหลักเขามาจากเกลือชมพูนะคะ ช่วยให้ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ แลดูจางลง และมีวิตามิน บี สาม ให้ผิวแลดูกระจ่างใส ดูผิวสม่ำเสมอค่ะ และมีไฮยาลูรอน บำรุงให้ผิวเนียนนุ่ม ชุ่มชื้น อิ่มฟูนะคะ ทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนค่ะ ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าค่ะ แม่ๆที่กังวลเรื่องมีฝ้านะคะ เบนอยากให้ลองใช้เลยค่ะ เพราะว่าราคาแค่หลักร้อยเองค่ะ เบนบอกเลยค่ะว่าเบนเนี่ยชอบมากเลยค่ะ ราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้า โปรนี้เฉพาะออนไลน์เท่านั้นก็คือ ห้า กระปุกนะคะ ได้ เก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ แถมสบู่นิสิตไปอีก หนึ่ง ก้อนนะคะ ตกกระปุกละไม่เกิน สองร้อย บาท โห ราคานี่คุ้มมากเลยนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่น ซี เจ แล้วก็วัตสันทั่วประเทศไทยเลยค่ะ